สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะรอบใหม่นั้นมีรายละเอียดอะไรบ้างสำหรับท่านไหนนะคะที่รอคอยนะคะในการจะสมัครบัตรรอบใหม่นั้นจะสมัครได้เมื่อไหร่เดี๋ยววันนี้ทางช่องมีคำตอบมาให้นะคะไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ ทางผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะได้ให้ข่าวว่าเวลานี้สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งตอนแรกจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ในเดือนเมษายนจนถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแต่ว่าเกิดเหตุการระบาดไวรัสโควิดก่อนนะคะจึงทำให้มีการเลื่อนมาเรื่อยๆค่ะจนตอนนี้นะคะเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะซึ่งล่าสุดทางภาครัฐมีความพร้อมที่จะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ค่ะภายในไตรมาสที่ 4คือระหว่างเดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม 2563 ค่ะโดยทางภาครัฐนะคะได้กำหนดกฎเกณฑ์ออกมาต่างๆดังนี้ค่ะ สำหรับเงื่อนไขนะคะในการสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะผู้สมัครจะต้องเป็นคนสัญชาติไทยที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะผู้สมัครที่ว่างงานหรือมีรายได้ส่วนบุคคลต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีค่ะข้อ 3 นะคะผู้สมัครต้องไม่มีทรัพย์สินทางการเงินเช่นเงินฝากธนาคารสลากออมสินสลากธกส.พันธบัตรรัฐบาลและตราสารหนี้ค่ะข้อ 4 นะคะผู้สมัครถ้ามีทรัพย์สินทางการเงินข้างต้นดังกล่าวนะคะจะต้องมีจำนวนรวมทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 บาทเท่านั้นค่ะ 5 นะคะผู้สมัครต้องนำรายได้ต่อครัวเรือนนำมาประกอบการพิจารณาด้วยค่ะข้อ 6 นะคะผู้สมัครใดมีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณาประกอบค่ะหากมีรถยนต์มากถึง 2-3 คันนะคะถือว่าไม่สมควรได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ข้อ 7 นะคะผู้สมัครที่มีหรือถือบัตรเครดิตอยู่ในมือนะคะจะถูกนำมาพิจารณาประกอบด้วยเพราะตามปกติคนที่มีบัตรเครดิตตามเงื่อนไขของทางธนาคารนะคะต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 15,000 บาทต่อเดือนเท่ากับว่ามีรายได้เกินกว่า 100,000 บาทต่อปีค่ะ หากทางรัฐบาลนะคะกำหนดวันลงทะเบียนนะคะชัดเจนแล้วนะคะพี่น้องประชาชนท่านไหนที่จะไปลงทะเบียนหรือทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะสามารถเดินทางไปทำได้ตามสถานที่ต่างๆดังนี้ค่ะธนาคารออมสินทั่วประเทศนะคะธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศค่ะธนาคารเพื่อการเกษตรหรือสหกรณ์หรือธกส.ทั่วประเทศนะคะสำนักงานคลังจังหวัด76จังหวัดนะคะสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร50เขตค่ะ ในส่วนของเอกสารในการลงทะเบียนสมัครบัตรคนจนรอบใหม่นะคะก็จะมี บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่จะลงทะเบียนนะคะ แบบสมาร์ทการ์ดค่ะสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ลงทะเบียนสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้อุปการะนะคะ ถ้ามีใบมอบอำนาจกรณีที่ตัวเองมาไม่ได้นะคะ บัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจสำเนาบัตรประจำตัวผู้พิการถ้ามีนะคะสำเนาเอกสารการลงทะเบียนว่าเป็นเกษตรกรถ้ามีใบรับรองแพทย์ค่ะสำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ดูแลกรณีผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมาในเบื้องต้นนะคะ ก็เป็นเงื่อนไขทั้งหมดค่ะ ในการสมัครบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งใครที่จะลงทะเบียนรอบใหม่นะคะ ก็เข้าเงื่อนไขแล้วก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ ส่วนวันที่ทางรัฐบาลเขาจะกำหนดนะคะ ก็ยังไม่ได้กำหนดมาว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหนนะคะ ซึ่ง เขากำหนดวันมาว่าอยู่ในไตรมาสที่ 4 นี้แน่นอน ซึ่งทางช่องนะคะจะติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ว่าทางรัฐบาลเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหนตอนไหนกันแน่นะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวอีกรอบค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คอยเข้ามาติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดไหนไม่สุภาพ ทางช่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะใครที่เข้ามาใหม่นะคะ และยังไม่ได้เป็นกำลังใจให้กันโดยการกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้ในทุกๆวันเลยค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะ จะมีข่าวอะไรมาอัปเดตให้ฟังอีกนั้นฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ